ปีนี้ขอลาจากบ้านนาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวกอไผ่อ่อนไหวโอ้ใจ คิดถึง บ้านนา สารต่อกันเลยครับสาววนรอรัก
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวบน ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูลหากบ่จริงถึงสาวให้มาบุญน้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น สัญญาฝั่งมูลฤดูดอกคูณบาเลืองตระการ สายทานแม่มูลไหลหลังดังทานสวรรค์ ลอยลงเรือสุขเหลือสัญญามันบอกคิดว่าจะเปลี่ยนพันสิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูล หักบ่ทิ้งทอดทิ้งลืมง่ายน้ำมูลใสแต่น้ำใจหักคุณ นี่ละนอ ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ร่างกายพี่คงจำได้ฝั่งโมนหน้าหนาวสาวสู้ทนร้อนรนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาว อุบลแล้วน้อง ขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ ขอให้สุขภาพร่ำรวยแข็งแรงกันแล้วกันค่ะ ฮักบ่ทิ้งทอดทิ้งง่ายน้ำมูลใสแต่น้ำใจฮักคุณ นี่ละนอ ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ร่างกายพี่คงจำได้ฝั่งโน้นหน้าหนาว สาวสู้ทนร้อนคนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาว อุบลแล้ว ระวังหลบกล่องนะคะระวังหลบกล่องนะคะบอกตั้งโมค่ะเจ้าของลมเอง ช่วงนี้ขยับจังหวะขึ้นกันแล้วกันค่ะ ไหนขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว ขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ สามารถแนะนำผลงานเพลงขึ้นมาได้นะคะ โอ้ยจะไปโอ้ยแดงมีน้องมีอีกนายแกงแดงนายหรือไอ้บ่อยากมาแล้ว อยู่กับพวกเรานะทีมงานโชว์นี่ออริโอซาว วันนี้ขอบพระคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเจ้าภาพใหญ่ใจบุญกันแล้วกันนะคะ เสียงนกหวีดดังคือไม่ต้อง
ย้อนร่วมสมัยด้วยสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับเพราะว่าเรา เรามาในยุควันนี้ของ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ อันนี้อันอันนี้นั่งร่ำบอกอันนี้ โอ้ โอ้ เปลี่ยนชุดเมื่อกี้เลยเหรอคะอ๋อสมพ่อมาหนัก
เอาคุณพี่เอาคุณพี่เพียงไหนก่อนสุดประคือมู
แล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเลยนั่งเจอนั่งได้นะคะนั่งได้นะคะไม่เป็นไรค่ะนางรำลุกค่ะให้แขกนั่งค่ะลูก
อ๋อ นั่งได้ครับนั่งได้
โตเลยโตเลยจ้า สาวเลยยังรอค่ะ
สเลยยังรอ
แล้วไอ้ยังอีก ฮะ ได้เท่าไหร่ เนี่ยลองลอง
อ่าลองไปแล้วครับ
ลองอีกก็ได้ค่ะลองอีกก็ได้
ลองอีกก็ได้อาจารย์
อ๋อ
จ้ะ
สองเพลงเพลงละร้อยใช่ไหมคะโอเคค่ะจับมือค่ะ
ถ้าจะจำได้เนื้อเพลงก็ จำเนื้อเพลงได้ก็ประมาณเพลงละร้อยเพลงละยี่สิบบาทประมาณนี้
หาไว้ๆแล้วก็มีไปนะ
พ่อเจบังให้แสนนะบ้าง คุณแม่ขอยคือฟังเพลงทันสมัยเถอะเนาะ เดี๋ยวค่ะป้าแล้วสิยกติ๊บเจ้าค่ะ
ไปแบบผลงานเพลงเพื่อชีวิตครับ
เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตใครเอ่ย
เพื่อชีวิตมือคีย์บอร์ด
มือคีย์บอร์ด โอโอเค
เออ มักเมียเขา
มีอีกเพียงหนึ่งนะ
เพลงอะไรอีก
เมียนี่เด็ก
เมียพี่
เมียพี่เล็ก
มันไม่เก๋ไม่เล็กหรอก
โอ้ยไปเมื่อสามปีห้าคงจังอย่าง
แล้วหุกพ่อตายว่าไอเมา
บ่แน่บ่แน่
แนวลงมักเมียเขามันอุกเอา โอ้โอ้ในใจ เอ พี่ พิเศษป้าป๋าครับผม ลานางเอ้ย หัวเจ้านี้ ไอ้บ่เบา สีขอเขา เป็นปารา เวยคนงาม โอ้ โอ้โอ้โอ้ ขอให้แขนใหญ่ยาวครับผม ไปน้องโอ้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 ยลันนา อียอนยอนต้นต้นขึ้นมาไปหากันเลย
เอาขอเสียงผู้มักจอบไหลได้แล้ว
พิเศษผู้เพิ่นบยันเนี่ยครับผม
แกกินเยอะแล้วเห็นในคลิป ป๋าเสือไล่เวลาเยี่ยนี่
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ อุ้ยได้นังคุณคุณมาพูดมาหาดอกดอกชีวิตของเขาได้เขาชอบไม่เผื่อเลยหากเราจะเพิ่งจะเดินจะไม่ให้จะสั่งเดี๋ยวเขาดังเอาหลักบักเขาเทียบเอาเพียเขาเขาไม่ที่ใจเจ้าลูกจงใจจังที่กันยอมนักแน่หากเราขึ้นหัวจะเพียงมาแค่เขาให้เจ้าสั่งตามก็กะอารมณ์ตั้งใจโอ้นั่งไม่มันสุดละเพียงไปกูหัวตอนนั้นใดตอนนั้นใดเขาไม่เพียงทำเองหากเราขึ้นแม่ได้ไปตักเลยตัวเราเดียว ป้าตรงนี้แต่ดอกเขาดอกที่ว่าเขาใส่ละบาพอจะไปพอเป็นจากในหัวใจจังมาจังอาสะขอนะเนาะในแบบไม่พออะไรกันคุณคุณไปผีบางพี่กับการกระทบกับผู้ที่หลังโอ้คนนี้ไม่ให้ก็สนใจนะแม่ตักไม่เข้าพอเดี๋ยวบอกแกมาทักกับพอไอ้ก่อนเจ้าเราเป็นคู่ของเราให้เจ้าเป็นของเราให้คนบอกให้แกไว้คอยหาเวลาอาบพื้นคนละหาทางเองมาเล่ากันคนที่มันจากเองมาเล่ากันคนที่มันจากเองบอกไอ้แม่ก็ลอยอยู่ดินบอกไอ้แม่ก็ลอยอยู่ ลอย ดิน อ่ะขอเอวหน่อยขอเอวหน่อย เป็นสีดีปินไปพวกนั่งสิมาโหคนงามจากไปพวกยาเกิดมานั่งเบิกยังเกี่ยวออกมากันไปดูมันเบิดแล้วทำให้ศพเอาพี่ตัวที่การอีกเด็กซึ่งไอ้ยันไปหน่อยพอแต่ละมีความข้อสองล้านมาห้องมีไปกินรวมพวกเขาเกี่ยวพวกเอาจะมาเปิดป้ายก็เสียคนได้อุ่นลูกนักคนภาษาคนคนไทยใจใจอะไรไปร่างพอหัวอย่างนักอาปีเสียอาสาปากดังพอดีไอ้พวกยังก็มาเมียคนดูจาเอามาเต็มละอาเต้นเอามาเซ็ตแต่ผมก็เนี่ยจะบอกแต่นอนถึงผู้ชอบกับพี่คนไข้มาแม่ไปได้นอนสลบบอกกันด้วยพุทธพุทธแม่เขาคนดีสีของอามีใจแรกลูกมาเห็นหัวแต่ลูกไม่บอกก็จะได้อันนี้บอกว่าใจที่อาที่รักและหลงรักเป็นพ่อคอ สอยสอยพี่น้องมั่งสอย อาจารย์เมื่อกี้บอกแล้วว่าความมีแหงไม่เคยปานีใคร โอ้มาหวานคืออำแต่ว่าเทคโนโลยีเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาดีไม่แม่ซีเรียส